สองตัวตึงจากสเปนมาดริดบาร์ซ่าเพิ่งแบ่งกันไปตบสองเสือจากเยอรมันมาดริดตบเสือเหลืองบาร์ซ่าตบเสือใต้ฝั่งราชันได้วินีแฮตทริกส่วนฝั่งบาร์ซ่าก็ไม่น้อยหน้าได้ราฟินญ่าแฮตทริกและเกมล่าสุดที่กำลังจะมาถึงพวกเขาต้องโคจรมาเจอกันเองในศึกเอล กลาซิโก้ซึ่งก็เป็นศึกเอล กลาซิโก้ยกแรกในลาลีกาสเปนนะครับมาดริดเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาโดยก็จะลงฟาดแข่งกันในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับในตารางเนี่ยจะขึ้นเป็นวันอาทิตย์เนาะแต่จริงๆก็เป็นคืนวันเสาร์แหละครับวันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองบอลมาหรือถ้าเกิดใครดูคลิปของผมภายในวันนี้นะครับผมลงวันเสาร์นะก็คืนวันเสาร์นี้แหละครับตีสองเกมนี้สนุกแน่ครับโดยเฉพาะฝั่งบาร์ซ่าเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของพวกเขาเลยหลังจากนัดก่อนเนี่ยล้างอาถรรพ์ได้เรียบร้อยครับกับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากหกนัดหลังเนี่ยโอ้โหบาเยิร์นชนะหมดเลยเกมล่าสุดบาร์ซ่าล้างอาถรรพ์ได้เรียบร้อยครับชนะบาเยิร์นไป สี่หนึ่ง และเกมนี้ต้องบุกไปเยือนเรอัลมาดริดในซานติอาโกเบร์นาเบวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่สำคัญนะครับว่าบาร์เซโลนากลับมาแล้วหรือเปล่านะครับคือส่วนตัวผมนะผมคิดว่าบาร์ซ่าเนี่ยกลับมาตั้งแต่ชนะบาเยิร์นได้แล้วล่ะครับคือบาร์ซ่าไม่ได้เฉิดฉายในเวทียุโรปมานานแล้วนะครับชนะบาเยิร์นได้ก็ถือว่าก้าวออกจากยุคมืดแล้วแหละอย่างน้อยก็ข้างนึงอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดชนะมาดริดได้อีกก็เฉิดฉายได้เต็มที่ครับส่วนฝั่งมาดริดก็น่าสนใจตรงที่พวกเขาจะสามารถหยุดความร้อนแรงของบาร์ซ่าได้ไหมนะครับความเก๋าของทีมอันเชลอตติเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อเจอฟลิกและอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือเอ็มบัปเป้ครับกองหน้าใหม่ป้ายแดงของมาดริดเนี่ยจะเป็นยังไงในศึกเอล กลาซิโก้นะครับถัดมาครับเรามาดูภาพรวมกันนะครับเริ่มกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับตรงนี้เนี่ยฝั่งบาร์ซ่าดูดีกันนิดหน่อยนะครับบาร์ซ่าชนะไปสี่แพ้แค่หนึ่งครับส่วนฝั่งมาดริดเนี่ยชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งในฝั่งของบาร์ซ่าเนี่ยคือถ้าเกิดไม่จำเป็นต้อง rotation นักเตะไม่ต้องพักตัวผู้เล่นตัวหลักอะไรเงี้ยผมว่านัดที่เจอกับโอซาซูน่าก็น่าจะไม่แพ้นะเออน่าจะชนะห้านัดรวดเลยนะครับอันนี้คือผมคิดงั้นนะแต่ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าเจ็บเยอะเนาะแล้วก็ต้อง rotation นักเตะด้วยส่วนฝั่งมาดริดก็มีเสมอแอตมาดริดนะครับซึ่งก็เข้าใจได้นะแอตมาดริดก็ไม่ใช่ทีมไก่กาอะไรเนาะด้วยเหตุนั้นในเรื่องของฟอร์มห้านัดหลังเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยต่างกันมากและนัดล่าสุดของทั้งสองทีมก็คือกำราบสองเสือจากเยอรมันมาทั้งคู่นะครับแล้วสองดาวเตะชาวบราซิเลียนก็แฮตทริกทั้งคู่เลยนะครับฝั่งมาดริดวินิซิอุสแฮตทริกฝั่งบาร์ซ่าราฟินญ่าแฮตทริกเกมนี้ก็มาเจอกันแล้วก็วัดกันเลยครับว่าใครจะสุดกว่ากันเนาะถัดมาครับมาดูเรื่องสภาพความพร้อมนะครับก็คือนักเตะบาดเจ็บแล้วครับหลังจากนั้นก็ดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับเริ่มกันที่นักเตะเจ็บก่อนนะครับฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยเจ็บเยอะกว่าครับมีเทสเตเกนคริสเตนเซนกาเซียอาราโคเบอร์นัลแล้วก็เฟอร์รานตอเรสนะครับส่วนฝั่งมาดริดเนี่ยกูตัวคาบาเคาอาราบาแล้วก็โรดิโกนะครับและจากการที่โรดิโกเจ็บเนี่ยจึงทำให้มาดริดต้องเปลี่ยนแผนมาเป็นหน้าเป้าคู่นะครับอ่าแผนก็น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับนี่ตามนี้เลยผู้รักษาประตูลูนินแบ็คขวามิลิเตาแบ็คซ้ายเมนดี้คู่เซนเตอร์ชัวเมนี่กับโรดิเกอร์กลางรับคามาเวนกากลางคู่บาเบเด้กับโมดริดกลางรุกเบลลิงแฮมหน้าเป้าคู่เอ็มบัปเป้และวินิซิอุสจูเนียร์หากดูจากรายชื่อเนี่ยผมว่าฝั่งมาดริดได้เปรียบนะเรื่องความเก๋าประสบการณ์อะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยแต่ฝั่งบาร์ซ่าก็ได้เรื่องความสดความใหม่เข้าไปสู้นะครับและความมั่นใจจากฟอร์มที่กำลังดีมาเรื่อยๆก็น่าจะสู้ได้นะครับเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับเป็นย่าแบ็กซ้ายเบลเด้แบ็กขวาคุนเด้คู่เซนเตอร์มาติเนสกับคูบาซี่กลางคู่ครับคาซาโดกับเปดรีปีกซ้ายราฟินญ่าปีกขวารามินยาเมากลางรุกเฟมินโลเปสและก็หน้าเป้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับหากดูจากรายชื่อตามนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบก่อนเกมกับบาเยิร์นเนี่ยหลายๆคนต่างมองไปฝั่งมาดริดเลยครับว่าโหหวานเจี๊ยบแน่ๆมาดริดเนี่ยรายชื่อแต่ละคนผ่านเวทีสมรภูมิรบมาอย่างโชกโชนเป็นแชมป์ยุโรปแล้วพิสูจน์มาหมดแล้วนะครับว่าของจริงกันทั้งนั้นตึงๆส่วนฝั่งบาร์ซ่าเพิ่งผลิดอกออกผลเองเออเจอมาดริดเด็ดทิ้งแน่ๆใช่ไหมเออก็ไม่แปลกที่จะคิดแบบนั้นผมก็คิดเหมือนกันแต่พอบาร์ซ่าชนะบาเยิร์นได้ปุ๊บทีนี้มุมมองของผู้คนเริ่มเปลี่ยนครับเฮ้ยบาร์ซ่าเอาวะหรือกลับมาแล้วจริงๆวะอะไรอย่างงี้และนักเตะหลายๆคนของบาร์ซ่าก็ทำได้ดีเกินคาดนะครับคนแรกคาซาโดตอน pre-season เนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมีของนะแต่คิดว่าน่าจะได้ลงบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคนก็คือเฟอร์มินโลเปสนะครับคนนี้ก็ underrate จัดๆเลยนะครับคือมีของเลยครับแต่หลายคนกลับมองข้ามเนาะคิดว่าเขาเป็นนักเตะธรรมดาแต่ในช่วงที่ผ่านมาเขาพิสูจน์แล้วครับว่าเฟอร์มินเนี่ยของจริงนะครับโอโมยังเป็นตัวสำรองให้เขาอ่ะเออคิดเอาแล้วก็ต้องชมฮันซี่ฟลิกด้วยนะครับที่กล้าแล้วก็บ้าส่งเฟอร์มินโลเปสลงไปเป็นตัวจริงนะครับส่วนคนอื่นก็ดีอยู่แล้วนะครับเปดรีพรสวรรค์สูง พูดมาตลอดเบลเด้คุนเด้คูบาซี่ผมมั่นใจนะแต่มาร์ติเนสเนี่ยผมคิดว่า อาจจะมีบางจังหวะที่พี่แกไปทำอะไรโดยที่ไม่จำเป็นอ่ะอย่างเช่นไปผลักคู่แข่งแล้วก็ได้ใบเหลืองอะไรเงี้ยเออก็ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยได้เราโคมายืนนะผมว่าน่าจะแน่นขึ้นนะแล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับส่วนแนวรุกก็แน่นอนลามินยาเมาเด็กเทพผู้เล่นความหวังอยู่แล้วนะครับถัดมาก็พ่อใหญ่เลวันดอฟสกี้นะครับตั้งแต่ฮันซี่ฟลิกมาก็ยิงกระจายนะครับฮันซี่ฟลิกมีคู่มือใช้เลวานนะก็ยิงแบบเยอะมากนะครับซีซั่นนี้สุดท้ายครับราฟินญ่านะครับ คนนี้คือผู้เล่นความหวังครับผมบอกมาตั้งนานแล้วว่าจงศรัทธาในราฟินญ่านะครับนอกจากเอล กลาซิโก้นัดนี้จะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วนะครับยังมีผลต่อสถานการณ์บนหัวตารางของลาลีกาสเปนโดยตรงเลยนะครับถ้าเกิดบาร์ซ่าชนะได้ก็จะหนีมาดริดห่างออกเป็นหกแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดมาดริดชนะได้มาดริดก็จะตามบาร์ซ่ามามีแต้มเท่ากันนะครับยี่สิบเจ็ดแต้ม อ่าสุดท้ายครับผมคิดเห็นยังไงคิดว่าเกมนี้จะออกมาหน้าไหนส่วนตัวผมนะคิดว่ามาดริดเนี่ยโหความเก๋าแต่ละตัวคือแบบตึงๆทั้งนั้นเลยเนาะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางชนะได้เลยนะครับมาดริดก็มีสะดุดให้เห็นอยู่นะครับซีซั่นนี้สะดุดบ่อยอยู่นะด้วยเหตุนั้นผมก็เลยคิดว่าบาร์ซ่าทุกอย่างมาดีมากๆแล้วครับถ้าเกิดไม่ตื่นสนามไม่หลุดโฟกัสผมว่าบาร์ซ่าชนะได้ครับจริงๆแต่ผมจะไม่ออกตัวแรงนะครับมีคนแซวผมมาตลอดเลยบอกว่าอย่าออกตัวแรงนะพี่ออกตัวแรงทีไรแพ้ทุกทีเกมกับบาเยิร์นผมก็เลยไม่ออกตัวแรงไงก็เลยทายให้บาเยิร์นชนะบาร์ซ่าเพื่อแก้เคล็ดคลิปนี้ผมก็จะทำแบบนั้นอีกนะครับผมก็จะให้มาดริดชนะบาร์ซ่า สองศูนย์ นะครับมารอดูว่าจะได้ผลอีกหรือเปล่านะครับแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงคิดว่าเกมนี้จะออกมาหน้าไหนใครจะชนะไปสกอร์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันหลังเกมนะครับเจอกัน